สวัสดีค่ะ นี่คุณยายนะคะ คุณยายจะพามาดูทุเรียนคุณยาย ทุเรียนก้านยาวนะคะอันนี้ เห็นไหมคะ ต้นเริ่มใหญ่แล้วเนาะ พอใส่ปุ๋ยเข้าไปเขาเขียวมากเลย ใบสวยสมบูรณ์ นี่ค่ะ ทุเรียนก้านยาว นี่ค่ะ ดูใบนะคะ ใบเขาเริ่มเขียวแล้ว เห็นไหมคะ นี่ทุเรียนคุณยาย อันนี้คุณตาปลูกนะ ปลูกมาได้3 ปี 3 ปีกว่าแล้วเนี่ย ได้แค่นี้แหละต้น 3 ปีกว่า ทุเรียนก้านยาว อันนี้มะละกอนะคะ นี่เห็นไหม ดกไหมคะนี่ ดกมากๆเลยอะ ทุเรียน ทุเรียนก้านยาว เนี่ยดูต้นดิ ต้นสวย ต้นสวยมาก นี่ค่ะ มะละกอก็ดกดก นี่ค่ะ ให้พามาอัปเดตทุเรียน มีสองต้นนะคะ อยู่ริมโน้นอีกต้นหนึ่ง ต้นเล็กกันนิดหน่อย ค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ลูกค้ามา สวัสดีค่ะ